เราไปถามล่าสุดกับผู้กำกับโรงพักพระโขนงพันเอกโอภาสหาญณรงค์สวัสดีครับผู้กำกับโอภาสครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิโรจน์สสวิโรจน์ด้วยนะฮะแต่ผมถามตรงนี้ก่อนเลยว่าสรุปหรือยังว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นถึงปล่อยให้
ครับผม
รถที่มาเอาดินออกจากรถคันเกิดเหตุเนี่ยวิ่งกลับไปไซต์เฉยเลยเนี่ยฮะ
ครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ที่ รถวิ่งเข้ามาเป็นรถเปล่าเพื่อมาเอาดิน
ครับ
มารับดินที่ก่อสร้างครับ
ครับ
ในไซต์งานเสร็จแล้วก็ถึงวิ่งออกจาก เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิท
ครับ
ผ่านจากหน้าออกจากปากซอย 4/1 ได้ไม่เกิน <coughs> ประมาณ ก็เจอหลุมแล้วก็ตกลงไปครึ่งคันหลังนะครับ
ครับ ครับ
ตัวเท่าที่สอบถามดูก็คือตัวน้ำหนักรถตอนนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการชั่งเนื่องจากว่าล้อหลังด้านหน้าเนี่ยมันแตกครับ
ฮะ
แล้วก็กระทะล้อแตกไม่สามารถเอาลงเครื่องชั่งได้
อืม
อยู่ระหว่างรวบรวม รถตอนนี้ให้ช่างเข้ามาเปลี่ยนล้อก่อนครับเราถึงจะยกไปชั่งทั้งรถแล้วก็ทั้งดินด้วยครับ
อ๋ออันนี้คือประเด็นเรื่องช่างตอนนี้ก็ยังไม่ได้ช่างถูกไหมฮะ
ส่วน ยังครับใช่ครับเพราะยังชั่งไม่ได้เพราะเดี๋ยวเกิดของคลาดเคลื่อนครับแต่ว่าต้องทำล้อก่อนนะทำล้อได้ก็อาจจะชั่งได้
ก็คือ ล้อหลังอันหน้าเนี่ยเป็นรถ10 ล้อก็จะมีล้อหลัง2ช่วงล้อหลังช่วงหน้าเนี่ยแตก
ใช่ครับใช่ครับแตกไปทั้งไอ้นั่นแล้วแตกไปทั้ง ตัวกระทะเลยครับ
ฮะ
กระทะล้อแตกเลยครับ
กระทะล้อแตกไปเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อน
ใช่ครับต้องเปลี่ยนก่อนต้องเปลี่ยนก่อน
แล้วเครื่องชั่งพร้อมแล้วถูกไหมฮะ
ครับผมครับใช่ครับ
แล้ว
ตัว
เชิญนะเชิญนะ
ครับตัวดินก็เหมือนเดิมครับยังอยู่บนรถเรียบร้อยครับแล้วก็รถตอนนี้เราก็เอามาจอดไว้ตรงหน้าโรงพักควบคุมไว้ดูอะไรไว้ครับอายัดไว้ครับ
คือรถคันเกิดเหตุตอนนี้จอดอยู่หน้าโรงพักถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
และรถที่เอาดินออกไป2 คันเอาได้มาครบหรือยัง
ได้มาครบเรียบร้อยแล้วครับตักดินใส่ในรถ ที่เกิดเหตุไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ก็จะเตรียมช่างก็คือ เอาดินทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในรถคันเกิดเหตุแต่ขอเปลี่ยนล้อก่อนถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้ประเด็นหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวก็จะได้รู้กันแหละว่าน้ำหนักเกินพิกัดหรือไม่ประการใดนะครับท่านฮะ
ครับครับผมครับใช่ครับ
แล้ว ไอตอนที่ตำรวจท่านปล่อยให้รถวิ่งกลับไปที่ไซต์เนี่ยได้รับคำชี้แจงหรือยัง
ทางไอ้เจ้าของรถเขาอ้างว่า ในขณะที่เอาดินขึ้นรถแล้วเนี่ยเขาต้องในขณะนั้นเขามีรถอยู่คันเดียวเขาต้องวนรถครับหมายถึงเอารถลงไปลงดินเสร็จแล้วก็เอารถเปล่าเนี่ยขึ้นมาตักดินอีกรอบหนึ่งครับ
อืม อืม เขาอ้างกับตำรวจหน้างานอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ว่าเอารถเนี่ยรถเขาไม่พอเขาต้องเอารถไอ้คันเอาลงดินลงก่อนแล้วก็ไปตักดินที่เหลือเนี่ยที่ยังไม่หมดเนี่ยมาใส่ครับ
อ๋อก็คือต้องไปสองเที่ยวอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ตำรวจหน้างานรายงานกับผู้กำกับนะ
ทางเจ้าของ ทางเจ้าของรถบอกเราเองครับ คุย
บอก
ผมสอบถามเองนะครับ
อ๋อท่านผู้กำกับสอบถามเองเลยเอ็งทำไมเอารถกลับไปที่ไซต์อย่างนั้นใช่ไหม
สอบถามจากเจ้าของรถเอง ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่ามันต้องขนสองเที่ยว
ใช่ครับเพราะรถตอนนั้นรถยังไม่มีก็เลยต้องขนสองเที่ยวเอาของไปลงแล้วก็ไปเที่ยวที่สองถึงมาตักมาใส่ครับ
แต่ที่สุดก็มีสองคันในผู้กำกับ
ไอ้สองคันที่เหลือนี่เขาไปตามมาทีหลังครับที่พอว่างแล้วก็ถึงเอามาใส่ทีหลังครับเพราะว่าไอ้คันที่ไปเที่ยวไปทิ้งเที่ยวแรกปุ๊บเนี่ยเขาก็เลย
อ๋อ
พอตำรวจทราบว่ามีการเอาไปทิ้งก็เลยมีการตามไปดูครับ ตามไปดูในไซต์เลยครับ
ครับ อ๋อตำรวจได้ตามไปที่ไซต์แล้วถูกไหมฮะ
ตามแล้วก็ยึดไว้เลยครับ ใช่ครับตำรวจตามที่ไซต์แล้วครับแล้วก็ไปถ่ายรูปไปดูไอ้จุดที่เขาลงดินเอาไว้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่ให้กระทำการอะไรเลยตอนนั้นครับ
อ๋อก็แปลว่าตำรวจก็รู้ว่ามันเป็นวัตถุพยานสำคัญในคดีนี้
ใช่ครับใช่ครับก็ทราบครับเพราะพอตอนวิ่งออกมาแล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่หลาย ส่วนก็ช่วยกันครับ เราช่วยกันเพราะเห็นมันเป็นผิดปกติก็เลยรีบช่วยกันในการเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไป
อ๋อ
เหมือนว่าเป็นหลักฐานดูเอาไว้ว่าห้ามเคลื่อนย้ายห้ามเอาไปไหนครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นไม่มีเล็ดลอดแอบเอาไปแยกไว้ตรงไหนนะ
ไม่มีครับผมครับ <laughs> ไม่มีแน่นอนครับ
ท่านี้ ดาวบีสีเขียวท่านรู้ไหม คืออะไร
ผมก็เพิ่งมาทราบทีหลังครับแต่แรกก็ไม่ได้สังเกตเพราะ ช่วงแรกพอหลังเกิดเหตุก็ดูแต่เรื่องอำนวยการจราจรอย่างเดียวจนกระทั่งพอดีผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวเขาสังเกตนะครับ
ครับ
เขาก็เลยมาสอบถามผมก็ยังงงๆอยู่ว่าระดาวอะไรพอไปเดินไปดูข้างหน้าแล้วทันเกิดเหตุก็ถึงทราบว่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็นสติ๊กเกอร์สีเขียวขาวเป็นรูปดาวแล้วก็มีคำว่า B ครับ
ครับ
ภาษาอังกฤษเขาว่า B ไว้ผมก็เลยไปถามเจ้าของรถอีกทีครับ
เออ
ว่าไอ้นี่มันเป็นสัญลักษณ์อะไร
เออ
เขาก็บอกว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นชื่อย่อของเขาเองเขาชื่อบิ๊กครับ เจ้าของรถเขาชื่อเล่นชื่อบิ๊กแล้วก็ตัว B นี่เป็นอักษรย่อ ชื่อแรกของเขาเองเขาก็เลยติดเอาไว้เพื่อให้ คนขับรถเนี่ยเขาเห็นนะเขาก็ติดไว้ตรงกลางใหญ่ๆอยู่นะทั้งหมด 5คันที่เขามีอยู่
ใช่ เขามีกี่คัน 5 คัน
เพื่อให้คนขับรถ เข้ามา5คันครับใช่ครับเจ้าของรถคันนี้มี5 คัน
อ๋อเป็นเขาบอกว่าติดชื่อย่อเขาเอง
ใช่ครับเป็นชื่อย่อเขาครับเพื่อให้คนขับรถเขาเห็นได้ง่ายๆครับ
เพื่ออะไรนะฮะ
ให้คนขับรถนะครับคนขับรถที่เขาขับนะฮะจะได้จำรถเขาได้ง่ายๆครับให้เห็นจากข้างหน้าเลยเป็นสติ๊กเกอร์ตัวใหญ่ๆเลยครับ
หมายถึงให้คนขับของเขาเองเวลาหารถไม่เจอไอ้รถเราอยู่นั่นประมาณนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผู้กำกับผมเชื่อว่าผู้กำกับต้องถามเสี่ยบิ๊กเลยเฮ้ยให้เขาติดทำไมเขาตอบว่ายังไงนะเอาคำเป็นคำเลย
ครับ เขาบอกให้ติดเพื่อให้คนขับรถเขารู้ว่ารถของเขาเองเนี่ยครับ
อืมอืม ผู้กำกับเชื่อไหม
ตัวบี ในเบื้องต้นสอบถามเขาก็ให้การยืนยันมาอย่างนี้ก็เขามีความ
อืม
เชื่ออยู่ครับ
อืม ผู้กำกับถามฝั่งจราจรของเราบ้างไหมเฮ้ยมันคืออะไรวะ
ก็ยังไม่ได้สอบถามนะครับผม
ครับ ท่านสสวิโรจน์อยู่ด้วยค่อยๆคุยกันนะคุณวิโรจน์
อ๋อไม่ก็
คุณวิโรจน์จะแนะนำผู้กำกับสักนิดหนึ่งผู้กำกับยินดีไหมฮะ
ผมว่า ก็ เอาท่านหายไปแล้วเหรอฮะ
ผู้กำกับครับ
ครับครับผมอยู่ครับผมครับท่านครับท่านสสครับ
เชิญนะคุณวิโรจน์ฮะจะถามอะไรท่านไหมผมถามหมดหรือยัง
ครับท่าน ครับ
คืออย่างนี้ครับ
สสครับแนะนำมาได้นะครับ
ท่านผู้กำกับครับสำหรับผมเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับว่าจะติดสติ๊กเกอร์เพื่อให้หารถ คือคนขับถ้าหารถไม่เจอเนี่ยผมว่ามันเป็นคนขับไม่ได้แล้วครับท่านผู้กำกับ
ครับ
เออ
ครับผมครับครับ
นะครับ นะฮะผมว่าไอ้ที่เขาอ้างกับท่านผู้กำกับเนี่ยผมว่าท่านต้องอย่าเชื่อไว้ก่อนนะครับอยู่ดีบอกติดเพื่อจะหารถได้ง่ายผมว่าติด
ครับผมครับ
GPS ดีกว่า
เออ
นะครับผมว่าไอ้ติดดาว
ครับ
B สีเขียวเนี่ยมันไม่น่าจะใช้เพื่อหารถแล้วล่ะครับไม่น่าจะติดเพื่อให้คนขับรถหารถให้เจอแล้วล่ะฮะ
อืม
น่าจะติดให้กับเจ้าหน้าที่บางคนบางนายหรือเปล่า
ครับ
อืม
ที่เห็นสัญลักษณ์นี้แล้วก็หมายความว่าให้ปล่อยผ่านได้หรือเปล่า <coughs> ก็ฝากท่านผู้กำกับอย่าทิ้งประเด็นนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
อืม
ครับครับท่านครับครับผมครับขออนุญาตไปตรวจสอบครับ
ครับขออนุญาตท่านผู้กำกับอย่าทิ้งประเด็นนี้ไปตรวจสอบว่าเกี่ยวกับเรื่องส่วยหรือเปล่าผมถามตรงๆนะ
ครับ
ฮะท่านผู้กำกับฝากด้วยประเด็นหนึ่ง
ครับผม ครับผมครับท่านครับ
ส่วนประเด็นอื่นใดเดี๋ยวคุยโรจน์จะฝากอะไรไหม
ก็ในเมื่อทางวัตถุพยานก็ถูก ควบคุมไว้อย่างดีแล้วนะครับก็คิดว่า
อืม
ครับผม
อยากจะให้ช่างภายในวันนี้ครับท่านผู้กำกับเพราะว่ามันมีเรื่องของความชื้นในดินด้วยนะครับถ้าเกิดหมายว่าถ้าเกิดปล่อยให้
ครับ
แดดเลียนะครับแล้วก็มีการระเหยไปนะครับน้ำระเหยไปเนี่ยเดี๋ยวน้ำหนักมันก็จะไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงอีกนะครับก็ฝากท่านผู้กำกับช่วยกำกับด้วย
อืม ครับเดี๋ยววันนี้จะเร่งรัดครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมครับเดี๋ยวเร่งรัดเรื่องซ่อมตัวล้อให้เสร็จภายในวันนี้ครับ
ครับ ครับครับผู้กำกับเครียดไหมครับเนี่ย
<laughs> ผมก็ถือว่าเป็นมันเป็นเรื่องที่เราต้องไปเจออยู่แล้วครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันหนึ่งที่ได้ร่วมแก้ปัญหาครับ
อืมอืม
ซึ่งตอนแรกผมก็ยังไม่คิดถึงในเรื่องของ ไอ้ตัวรถไอ้สติ๊กเกอร์หรอกครับแต่ผมคิดถึงเรื่องการอำนวยการจราจรเมื่อวานเพิ่งติดสาหัสเลยครับ
อืมครับ
จะหาทางลัด จราจรทางไหนบ้างอำนวยการจราจรยังไงคิดถึงอย่างเดียวครับ
ใช่ใช่คือปัญหาจราจรมันก็ใหญ่นะคุณวิโรจน์
ครับ
คือเฉพาะหน้าเพราะติดกันโอ้สุขุมวิทแล้วสามเลนเอาไปหมดเลย
ครับ
ต้องไปหาซอยลัดให้เข้าแล้วมาอ้อมออกยังไงก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันก็เข้าใจแหละ
ใช่ครับ
เมื่อคืนนอนหลับดีนะฮะ
<laughs> หลับไป 2-3 ชั่วโมงครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้ได้คำตอบกันแล้วกันว่าตกลงเอ๊ะ
ครับผม ครับ
ท่านถามไหมว่าปกติท้องที่พระโขนงเนี่ย มันมีการจับรถบรรทุกน้ำหนักเกินบ้างไหม
ในรอบ 2-3 เดือนนี้เรายังไม่ได้จับเลยครับไม่มีครับ
อ๋อยังไม่ได้ไม่มีการจับเลยท่านถามดูแล้วใช่ไหมฮะ
มี ครับครับมีแต่จับพวกผิดเวลาเท่านั้นครับ
อ๋อแต่บรรทุกเกินนี่ไม่ได้จับเลย
ครับ
อ๋อ อ่ะขอบพระคุณท่านมากเลยให้เดี๋ยวท่านไปตรวจสอบดูนะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่
ครับครับ
ครับผมครับครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ะ
ขอบพระคุณครับผู้กำกับโรงพักพระโขนง อันนี้ก็ได้เครดิตท่านนะมาตอบเนี่ย
ครับ
พันตำรวจเอกโอภาส หาญณรงค์ค่ะ
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทฐิติแสงสว่าง สั่งการให้รักษาราชการผู้บังคับการนครบาล 5ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณี เหตุการณ์ ตะกี้เนี่ยน้องใบ
อ๋อ
นี่ท่านผู้ชม
ตรงนี้แหละค่ะ สุขุมวิทนี่แหละ
ลงนามในคำสั่งแล้วนะแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีตำรวจมีหน้าที่รับผิดชอบมีปล่อยปละละเลยหรือละเว้นหรือไม่ จนไปเกิดเหตุให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยน้องไบร์ท นี่คำสั่งมาแล้วสดๆร้อนๆเลย อ้าว อุ้ย ตาย
เห็นตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ทำไมเอาคำสั่ง ตกใจหมดเลย
อุ้ยเอาเพจ
ในคำสั่งทำไมมีเพจพี่อะ ตกใจแทบตาย
พี่ยุทธไปอ้างอิงอยู่ในคำสั่ง
ฮะ
แนบไปในคำสั่งที่ท่านตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงดีค่ะ
อุ้ย น้องเห็นอย่างนี้น้องตกใจไหม
ตกใจค่ะ
ที่ว่าโดนหมายจับ
<laughs>
เพจกรรมกรข่าวอ่ะ ที่บอกว่าสรุปว่าเป็นส่วยสติกเกอร์ใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าอ้างอิงจากท่านประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยคุณอภิชาติอะค่ะ
อุ้ยตกใจหมดเลย นี่ดูเอานี้ไปขึ้นแล้วข้างล่างเซ็นชื่อบอกด่วนที่สุด นี่กะหนีแล้วนะเนี่ยตะเกีย มีไซต์งานที่ไหนเปิดอยู่ไหม จะวิ่งเข้าไปหลบไปไซต์งานสักนิดหนึ่ง
<chuckles>